สาวอีสานหลานพ่อแลสวัสดีจ้ามื้อนี้หลานพ่อแลมีเมนูตามฤดูกาลมาสู่พี่สู่น้องกินแล้วจ้ะมื้อนี้สิเฮ็ดหยังวะติข้างน้ำยานางเดือดๆไว้ มื้อนี้หลานพ่อแลสิแกง อิลอก ไปตลาดไทยมาได้อิลอกมาจ้ะ นี่เบิดนี้ห้าสิบบาท เห็นบ่ ลอกไว้แล้ว เอาใบอ่อนนำเนาะ น้ำเดือดๆจ้ะ ใส่ลงไปเลย ตรงน้ำเดือดๆเด้อจ้ะ น้ำเดือดเดือดฟดลวงๆใส่ลงไปเลย แกงอิลอกใส่หนัง อย่าฝ่าคนจ้ะ รับรองไม่คันนะจ๊ะผู้ใดย่านคันก็เอาไปนึ่งก่อนก็เอามาแกงเอาไปลวกก่อนก็มาแกงจ้ะ หลานพ่อแลบ่ย่านคันดอกแกงแบบนี้บ่เคยคันจักเทื่อ พริก หอมแดงตะไคร้ ใส่ใบมะกรูดไปนำ ใส่ไปไปก่อนเลยจ้ะ เดี๋ยวมันเดือดค่ะจังว่าเบิ่งกันอีกเทื่อนึงนะจ๊ะ ยุบแล้วจ้ะเห็นบ่ กำลังเดือดแล้ว เอากะทิใส่แนว มะขามเปียก ใส่ลงไปเลย นี่หนัง หนังวัว หนังต้มจ้ะ ใส่ลูกโดดลงไปนะ ใส่ลงไปเลย ล้างทำความสะอาดอย่างดีจ้ะหนัง มาปรุงจ้ะพี่ ขาดไม่ได้เลย น้ำปลาแดกนะจ๊ะ ใส่ลงไป เราตำพริกแกงน้ำปลาแดกใส่เกลือลงไปแล้วเนาะ อูมามิจ้ะ ใส่ลงไปโลสิบบาท ผลเครื่องทรพี แซ่บมันจะไปใส่เนาะ รสดีด้วย ข้างไว้จ้ะพี่เนี่ย เดี๋ยวมาสุกแล้วเราจะมาชิมรสชาติกันเนาะ เดี๋ยวเราพอแล้วสิเพิ่มน้ำตาลลงไปน้อยนึงนะจ๊ะ อันนี้น้ำตาลทรายนะจ๊ะ สมๆหวานๆเนาะแกงพวกอีลอกแกงบอนเท่านั้น ที่นี่กัน ต้มไว้ให้เขาเปื่อยจ้ะ เรียบร้อย น่ากินบ่ เสร็จเรียบร้อย ต้มไว้ให้เปื่อย นี่นี่นี่ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันจ้ะ กำลังเดือดเลยจ้ะ เห็นบ่เห็นบ่ น่ากินไหมน่ากินไหม หอมหอม เห็นไหมเห็นไหม หลังไปแรกสิเอาเปื่อยๆเนาะ ครั้งแรกของปีจ้ะ กินปีละเทียเนาะ ปีนี้เพิ่งจะได้กินนี่แหละจ้ะ สงสัยจะครั้งเดียวนี่แหละเนาะไปพ่อพอดีเลยอยู่ตลาดไทย ก็เลยจัดมาเลยเดี๋ยวเราไปได้ใส่เบิ้ง นี่เห็นบ่เห็นบ่ กดรัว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  ใส่หนัง หอมหอม หอมน้ำปลาแดก เอาผักอีตูลงไปทางสีหอมค่ะ เดี๋ยวเขาจะมาซิมรสชาติกันนะจ๊ะ ยังบ่ทันได้เปื่อยจ้ะ คนแล้วเรามาซิมรสชาติกัน ใส่น้ำยานางก็ได้เนาะผู้ใดใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้ในร้านพอได้แกงใส่น้ำยานางมันก็สิเป็นสีดำๆแน่ ถ้าบ่แกงใส่น้ำยานางมันก็สิเป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลจ้ะ ถืกบักขามเปียกถืก ปลาแดกเนาะมันก็สิออกเป็นสี นี่อ่ะทีนี้เรามาซิมรสชาติกัน มีลูกโดดพร้อมเด้อเด้อ อืม แซ่บแซ่บ แซ่บแล้วจ้ะ ต้มไว้ให้เปื่อย เดี๋ยวเรามาใส่ผักอีตูกันจ้ะ มาจากสุดท้าย ใส่ใบแมงลักใบผักอีตูใบผักอีตูใบแมงลักเอาลงไป ใส่หลายๆโอ้พี่น้องเลยอยากให้ได้กิน หอมคัก หอมแบบหิวเข่าเลยแหละ ปีหนึ่งก็ได้กินเที่ยเดียวพี่น้องเอ้ยผักอีดอก ฝนบ่ดีก็บ่เกิดซ้ำ นี่ ไปไปไป ตักใส่ถ้วยจากที่นี่ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเนาะ เรียบร้อยแล้วจ้านี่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 น่ากินไหมน่ากินไหม แกงอิลอกใส่หนัง ภาพยนตร์โคเนาะจ้ะ น่ากินบ่น่ากินบ่มาเด้อมาเด้อมาเด้อ ข้าวฮ้อนๆมาเด้อจ้ะ หอมหอม ใส่ลูกโดดพร้อมเด้อ ไปแล้วเนาะเดี๋ยวหลานพอได้ขอตัวไปกินก่อนจ้ะ หลานพอได้ก็ขอบคุณจ้ะขอบคุณคนที่กดเข้ามาเบิ่งเนาะขอบคุณสำหรับการกดติดตามจ้ะ ไว้จังใดไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ้ะสวัสดีจ้า